เนี่ยแกประมาณนี้แล้วก็สมมติเขาไปโพสต์ในกลุ่มไงกลุ่มที่หานักแสดงใช่ไหมแล้วก็แบบถ้าใครสนใจเงี้ยให้เขาจะให้ส่งวิดีโอ
หนูจะเปิดเพลงให้ฟัง
ส่งคลิปมาให้ดูแค่นั้นแหละก็หลายเพลงมีเจอแบบนักแสดงแบบ
เพลงออกวันไหน
อะไรไม่ไม่รู้จัก
หนูจะพยายามให้ทันวันที่สี่นะวันที่สี่หนูจะปล่อยแผ่นเสียงใน TikTok เฉยๆแต่ว่า เอ็ม วี น่าจะต้องแบบ
มันบ่แม่นแนว
สิบเก้าสิบไปเลยปล่อย
ฮู้อยู่แล้วว่ามันบ่ด
ได้ฟังก่อนใครเลยนะเนี่ย
ี น้องมันหน้าด้านอีหลีที่บ่ลืมอ้าย
แต่คลิปนั้นไปเป็นล้านกว่าแล้วว่ะทุกคน
มันบ่แม่นแนวแต่น้องอดคือฮอดบ่ไหว ทั้งที่มีคนข้างกาย
แต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะ
ยังเผลอใจ
ยังแบบยังไม่เสร็จเลยแค่ฟังพอได้ฟังเฉย
ยังคิดฮอด ยังคิดฮอดผู้บ่าวเก่า ทั้งทั้งที่เฮามีคนใหม่ น้องมันสัวหลายหัวใจสร้างนิสัย บ่ดี ฮู้โตอยู่ว่าน้องมันสัวที่แอบนอกใจผัวมาคือทอดอายฮู้อยู่ว่ากลับไปบ่ได้แต่ใจบ่เศร้า หัก บาปน้องก็ฮู้
ดิวเหรอ เจอครั้งเดียวในที่ตึกอะไร
อยู่แต่ยังบ่ฮู้วิธีลบอายจากใจถึงแม่นน้องสิกอดคนใหม่
เดินไปตึกอะไรก็เลยเจอมา
แต่ก็ยังคิดฮอดนะ ตำใจทุกวินาที จะแม่นน้องสวย ขอโทษที่ยัง คิดฮอ
ร้องสดเนี่ยเหนื่อยที่หาย
ด
เสียงสด
ไม่มีอะไรเหนื่อยเท่ากอดครั้งสุดท้ายอีกแล้วค่ะ
ขอบใจที่ยังฮักกันแต่อ้ายกลับไปบ่ได้อีหลี ถึงแม้นอ้ายสิฮักคนดีแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดในตอนนี้คือยินดีนำเด้อ
แล้วแต่กองถ่ายเนี่ย
ฮู้โตอยู่ว่าน้องมันสัวที่แอบนอกใจผัวมาคือทอดอายฮู้อยู่ว่ากลับไปบ่ได้แต่ใจใจบ่เศร้า หัก บาปน้องก็ฮู้อยู่แต่ยังบ่ฮู้วิธีลบอายจากใจถึงแม้น้องสิกอดคนใหม่ แต่ก็ยังคิดฮอดนายตำใจทุก วินาที จะแม่นน้องสัวอีหลี
ฮัลโหลไม่มีปัญหา
ครับ
เย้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 เป็นคนหล่อไหมโอ้ยพี่เขาบอกว่าหล่อจังเลย
ตบมือสิตบมือแปะแปะตบมือตบมือ
ครับชาบัดดีป้ามินนี่เขย่าให้คาโลดูหน่อย เช็คเช็คเช็ค
ฮัลโหลโดนี่ฮัลโหลโดนี่
นี่นี่นี่ทำแบบเช็ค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 ขอหน่อย ขอหน่อยคาโลขอหน่อยได้ไหมคาโลเช็คเก่งเก่งเก่งอย่างนี้นะโอ้โอ้โอ้น้องหัวตะตื่นโอ้ ถ่ายรูปกับแม่มาสินะ ลิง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  นี่นี่ป้ามินนี่ป้ามินนี่จับ ไป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่ง
หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสอง
อ่ะติ๊งติ๊งติ๊ง ดูละ หายาย เดี๋ยวจะซักคืออย่างนี้